สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้ว ในรายการเฮ้ย นายเองก็เก่งได้
ก็เก่งได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมวันนี้มันมาแบบหวานหวานแบบ
เฮ้ย
soft ๆปกติมันดุดันนะเว้ยมันต้องเออดึกอะไรมันหวานหวานจัง
โอ้โหเฮีย จะไม่ให้หวานได้ยังไงครับวันนี้นะครับเราจะมาแชร์เรื่องของการหมอบ
อืม เดี๋ยวนะแล้วไอ้ไอ้การหมอบมันมันเกี่ยวอะไรกันด้วยมันทำไมต้องหวานมันเกี่ยวอะไรกัน
อ่า โอ้โหเฮียการหมอบในโป๊กเกอร์เนี่ยครับเฮียมันก็เหมือนกับการจีบผู้หญิงไงอ่าการจีบผู้หญิงเนี่ยมันก็ต้องรู้จังหวะว่าตอนไหนควรเข้าตอนไหนควรออกตอนไหนควร
ไม่เห็นเกี่ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้อะไรเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกคืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเอาง่ายๆการจีบผู้หญิงเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับการว่าแบบ
อ๋อ อ่า
เราควรจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยควรเข้าไปตอนไหนอ่าควรออกตอนไหนควรหมอบตอนไหนมันในในโป๊กเกอร์เนี่ย
อื ม อื
เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยอึดอัดมากเกินไปอ่าประมาณนี้โอเคครับ
ม อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าคนนี้แบบผมรักมากๆ
อืม
ต้องบอกเลยว่าโหสูงยาวเข่าดีฮอตระดับประเทศอะผมบอกเลยคนเนี้ย
สูงยาวเขาดี อืมยาย่า
เออ ไม่ใช่
เอ่อพลอยเชอร์มาน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เอาพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้สเปคเราอ่ะอ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรากันเลยครับผม
เฮ้ย
แหม
มาไงเนี่ยเจ๊
มาไงครับเนี่ยคุณผู้ชม
เฮ้ย
วาฟวาฟมา
ว้ามา
เออ
แอปชวนมาด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れない。
เออ เออนี่แหละครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราวันนี้คือเจลิส
ไฮน่า นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจริสจะมานำเสนออะไรที่เกี่ยวกับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการหมอบ แล้วก็การหมอบมันเกี่ยวอะไรกับโป๊กเกอร์วะ
อ่าการหมอบใช่ อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
ไปเลย
อ่านะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องของการหมอบบ้างนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวรบกวนเจริสช่วยอธิบายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอ่าฟังหน่อยว่าเฮ้ยการหมอบเนี่ยมันสำคัญยังไงบ้าง
อ่ะก็ต้องบอกเลยนะว่าการหมอบหรือการโฟเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์
นะ
อ๋
อืม
แต่มันอยู่ที่การตัดสินใจเหมือนกัน
อ
อือฮึ
เช่นมือใหม่เนี่ยจะไม่ชอบหมอบเพราะว่าเหมือนเจออะไรมาน้อย
อ่า อ่าฮะ
ชอบซื้อชอบลุ้น
ครับ
สายลุ้นสายลุ้น
นะสายลุ้นแล้วก็ไม่เคยหมอบอ่า
อืม
เฮ้ยผมเห็นด้วยกับเจ๊มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าคือบางทีเนี่ยผม ผมก็ไม่ค่อยชอบหมอบเหมือนกันเฮ้ยหรือว่าผมเป็นฟิตวะ
ใช่
อ่ะมีสิทธินะ
มีสิทธินะมีสิทธินะ
เฮ้ยไม่ใช่นะเฮ้ยแต่ว่าคือผมจะหมอบนะหมอบให้กับคนที่แบบว่าไม่ค่อย raise เลย
อืม
อ่า
อืม
อืม
แต่อยู่ดีๆแบบมา raise ลูกใหญ่ๆลูกหนักๆอย่างเงี้ยอ่าอันนี้
อือฮึ
อืม
ชัวร์แล้วว่าเขามีของแน่นอน
อ
อ่า
อ่า
ืม
ก็คือสมมุติตรงกลางมีอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย
อ่า
นะ
อืม
แล้วคนที่เราเจอด้วยเนี่ยเขาเบนมาสองร้อย
ครับ
โอ้พอร์ตใหญ่ๆมาเลยอ่า
โอ้พอร์ตมาแล้วอ่ะ ไม่อยากให้ซื้ออ่ะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะ
อ่า
แต่ถ้าเราคำนวณดีๆเนี่ย การซื้อแบบนี้มันไม่คุ้ม
อืม
แล้วถ้าเป็นการเล่นแบบ long term เนี่ย แล้วถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้หมอบไม่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
เปลืองเงิน
อืม
อ่าเปลืองเงินอ่าเปลืองเงิน
อ่า
เปลืองเงินเกินไปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะเสริมให้ก็คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราเจอบอร์ดที่มันน่ากลัวเช่นบอร์ดมี
ใช่ อืม
straight
อืมฮึ
มี flush one card flush อย่างเงี้ยบางครั้งถ้าไพ่เราไม่
อืม
strong จริงนะครับเราก็ต้องหมอบให้ลงนะครับอ่าแล้วก็แต่ว่าถ้าเราไปเจอกับบางคนที่เขาไม่ค่อยไม่ค่อย
อืมฮึ
bluff อะ
อ่
อืมอืม
นะครับอ่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่
า
bluff บ่อยถ้าเจอพวก bluff บ่อยบางทีอาจจะมี call บ้าง
อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเลยคือพยายามดูบอร์ดก่อนถ้าบอร์ดน่ากลัวหนึ่งคู่เจอ bet ใหญ่ๆมา
อืม
ทิ้งได้ทิ้งเหอะนะครับหมอบให้เป็นนะครับอืมนั่นแหละ
อืม อืม การหมอบเนี่ยมันเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรครับ
มันเป็นศิลปะเหมือนการจีบ คนคนหนึ่งนะ
อืม
เ
อ่า
อ่ะ
ออ
ทำไมรู้ไหม
ทำไม
คือสมมติถ้าเราแบบว่า ดันทุลังอ่ะใน
อืม
เออ
การที่จะซื้อคือรู้อยู่แล้วว่าปลายทางอ่ะมันมีโอกาสแต่มีโอกาสน้อย
อ่า
เออ
ก็ต้องเปไปเรื่อยๆแล้วเขาอ่าแล้วเขาก็ขี้รำคาญอ่ะเหมือนไม่ได้สนใจเราอ่ะโหไล่เราซะหนักเลย
อ่าเหมือนจีบแล้วไม่ติดก็ก็ใหญ่นั่นแหละอ่า อืม
เออ
เออ
ไล่เราซะใหญ่เลย
เออ
แล้วเราก็ยังอยากจะไปต่อ
เออยัง
อ่า
แบบเนี้ยพวกไม่ยอมแพ้
อืม
พวกแบบเสียเงินโดยสิ้นเปลือง
อ
อันนี้ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
ืม อ่าอ่า
อ่านะ
เอ่ ออันนี้เหมือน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 จะเป็น inner นะ
นะ
เออจริง inner มาเต็มจริงๆเฮีย
มาเต็มเต็มเลยนะ นะ
โทษโทษทีเมื่อกี้มันประสบการณ์
อ๋อโอเคนะครับโอเค
ประสบการณ์ นะ
เอาแล้วครับวันนี้ก็เรามีเกมสนุกๆบทลงโทษมันๆนะครับมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าไปพบกับช่วงเกมซ่าโชว์แปด
สับเป็นป๊อกเด้งจริง
โอเค
อืมมา
เจระวังนะเจ
มา มา
เออโดนแน่โดนแน่
อืมยังไง เอ้ย min raise ด้วย
ไป
ให้เราก็ ใช้ได้อยู่เนี่ย
เออตามมา
อ้าวตาม
เอาแล้วครับผม
อื
ตาม
อ่าเปิดฟอร์มนะครับ
ม
จัดไป
อ่าเดี๋ยวขอแบบเก็บชิปดีๆก่อน
อ่า
อ่ารวบชิปรวบชิปรวบชิป
ตรงตรงกลางมีเท่าไหร่
ตรงกลางมีแปดนะครับผม
เช็ค
เช็คเหรอ สามชิปสามชิป
เออสามชิปอ่า
พอไหว ไปดู
อ่าโอเคื
อ ม
อ่ะ อ่า
อันนะ
อื
อันนี้คือสีติดหรือยังนะ
ม
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเจ๊ติดแล้ว
มีนะ
เช็ค
สามแปดกับหกสิบสี่ สิบชิปสิบชิป
โอ้สิบชิปเลยเหรอ
ตายห่าเลยเนี่ยแล้วคอไปดิ
สิบชิปเลย
เดี๋ยวนี่กูถืออย่างเงี้ยมึงว่ากูจะสู้ได้ไหม มึงดูดำเมี่ยมใช่
อืม ขอได้ขอได้
โอ
น้ะคู่แจ็คอ่ะ
ยอ่ะหมอบ
โอ้โหเฮ้ยหมอบเลยเหรอครับผม
โอ้ย
หมอบ
เฮ้ย
อุ้ยกูดโฟ
เย็ดเค
มึงใหญ่ไปไหนเนี่ย
เจลิส
โอ้โห
โอ้โห
top pair top pair nut flush draw ด้วย
top pair นะ ปัดดอ
เออ top pair ได้
อืม
flush draw เจลิสมีแค่คู่แจ็ค
ก็เออ middle pair middle pair
คู่แจ็ค middle pair โอ้ good four good four ครับ
โอเคโอ เค
good four
หมอบลงเฉยครับโอ้โหสุดยอดจริงมา อ่ะ เริ่มตาต่อไปกันเลยดีกว่าอ่าโอเค
อื ม
มา
ชิปเหลือแค่เนี้ย
เจ๊จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
เอายังไง
เหลือเท่าไหร่นะสิบสามชิป
มา
สิบสามสิบสาม
โอเค
น่าจะจบ hand นี้ มาสิ
เบรส
อืม
สี่เหรียญ
เออ
อื
อ่าฮะ
มตามไปดูสิรออะไร
อ่าโอเค
อะยังไงอะอะยังไง
อ่ะเปิดฟอบนะครับ
ไอ้ยตัวแรกสวย
อ่า
อ่า
อืม
อืม
ไอ อืมเช็ค
อ่ะไปครึ่งตัว
สี่เลยเหรอเหลือข้างหลังเท่าไหร่นะห้า
ครึ่งตัว ห้าห้า
คอคอคอไปคอไ
อยากชนะไหมอยากอยากชนะ
อ่า
ป
ไหม
โอเค
จัดไป
อ่านั่นแน
ขอ่ดูของอีกที
อืม
ใช่
เช็ค
เอาไปให้หมดเลย
โอ้ เจอออินครับผม
เอาไปให้หมดเลย
อ
จริตออินครับจริตออิน
ื มเท่าไหร่นะห้า
ห้า
อันนี้ต้องขอไหมเนี่ย
อ่าอยากอยากชนะไหม
อ
หมดืนะหมดเอานะ
ม อ่าหมอบครับหมอบ
โอเค
อ่า
มีนะมีนะมีนะ
นี่ผมมีนี่
เย็ดเค
มีนะ
เอ อเฮียโฟครับผมคุณปูเย็ดเคทูแพ้
นี่แน่ เอาเถอะ
โอ้โห two pair ด้วย
เออเอาชิปไปครับผมเอาชิปไป
เอาชิปมาก่อนเอาชิป
โอเค
เจ๊อะเจ๊
เก็บให้นะครับเก็บ
มาก่อน
ปล้นไปเลยอะเจ๊ปล้นชิปไปแล้ว
ให้เก็บให้
มาแล้ว
อะ
โอเค
ใครเขาบัฟกันใช่ไหม
อ่า ตาต่อไปกันเลยครับผมมาอ่าจัดให้ก่อน
ตานี้
เหลือเหลือสิบเก้านะ ข้างหลังเหลือสิบเก้านะ
ผมน้อยกว่านิดนึง
เออมา
อ่า
เดี๋ยวตานี้จะเอาคืนมันสักครึ่ง stack ก่อน
อือฮึ
โอเค
เอาละ
อืมของดีด้วย
ใช้ได้
เฮียว่าไง
เลสก่อนสี่ชิป
อ่า
อือฮึ คอก็พอ
อ่าโอเค
อืมแค่คอเหรอ
อย่าดูสิ อืม
เจ๊แค่คอเหรอ
อ่า
เอาเบาๆแล้วกัน
เจ๊ว่าไง
สามพอ
อืม
สาม
สามพอ
ดองเหรอ
สาม
เจ๊ผมมีนะ
เออ
มีอะไรวะเขาวะ
สามไป เก้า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 
เอ้ย
คือไพ่นี้มันต้องไปใช่ไหม
เก้าชิป
ไม่รู้ดิ
เอาไปหมดเลย
เออเอาดิเฮียว่าไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ
เออ
เดี๋ยว เจ๊ เจ๊เอาจริงดิ
เออ
เอาแล้วมัน
แต่งหน้าล่ะแน่นอน
เออ
มา มันหมอบไม่ได้อะแฮนอย่างนี้มา
มันหมอบไม่ได้
อ่าโอเคครับไพ่อะไรหมอบไม่ได้เฮ้ยอ่า
หมอบไม่ได้ top set เอ้ย set set
เฮ้ยป๊อกแปดสองเด้งเหรอ
ป๊อกแปดสองเด้งมันหมอบไม่ได้อะ
เออ
ป๊อกแปดสองเด้ง
เฮ้ยชน
อุ้ย
อ่า
ทุย ไม่ใช่เออ
เฮ้ย
ครึ่งครึ่งอ่ะอ้าว
โอพี่
เฮ้ย
เฮียนำอยู่นิดนึง
โอพี่เนนฝัดดอ
ดอ ดอครึ่งเด็ก
ครึ่งเด็กครึ่ง
อะไรเนี่ย
บอกเลย
เด็ก เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำใจยังทำใจยังทำใจยัง
เดี๋ยวชิปตรงนี้เอามาเตรียมไว้ตรงนี้เลย
เออทำใจยังทำใจ
เฮ้ย
อ่ะทำได้ยัง
ยัง
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวนะ
โอเค
ครึ่งครึ่งเลยนะเนี่ย
อ่ะไปเลย
ไป
สองโพดำสองโพดำ
ฮึบโอ้
อันน่ะ อันน่ะ
ยังมีลุ้นยังมีลุ้นเดี๋ยวขอ
อันน่ะ
ขอ
เฮ้ยลุ้นลุ้นเบิ้ลได้ลุ้นเบิ้ลได้เฮียลุ้นเบิ้ลได้
ห้า ห้าแจ็คสี่
อ่าห้าแจ็คซี
ห้าแจ็คสี่ ห้าแจ็คสี่ห้า
โอ้
เอา
เรียบร้อยครับโอ้โห
ตายแล้ว
ไม่หมอบนะครับผมไพ่นี้ไม่หมอบนะครับเจนิส
อันนี้ก็คงไม่หมอบครับ
เออ
มันจะหมอบยังไงอะเซตอะมันหมอบไม่ได้อะ
โอเคครับผม
อย่างนี้เราไปไหนกันต่อนะเมื่อกี้ เราไปไหนนะ
กลับบ้านกลับบ้านเลยได้ได้ไหมครับเนี่ยกลับบ้านเลยนะเรา
อย่าเพิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แยกย้ายเอาอย่า
่ง
ใจเย็น อย่าลืมว่าเฮียต้องถ่าย
แต่งหน้า
เออแต่งหน้าผมก็ลืมหมดแล้วเนี่ยแต่งหน้าลงลงเพจ เอ็น แปด ใช่ป่ะอ่าโอเค
ใช่
เบาๆนะเบาๆนะ <laughs> โอเค
เบาๆเบาๆจัดไป
อ่าโอเค
โอเคนะครับสำหรับเกมวันนี้ก็จบไปแล้วนะ
อ่า
โดนเจลิสแกล้งนะครับ
ครับผม
อ่านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาติชมรายการของเรากันด้วยแล้วกันนะครับเราจะได้นำไปพัฒนาและปรับปรุงกันต่อไปนะครับ
อ่า โอเคครับสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ต้องการพัฒนาฝีมือให้เก่งขึ้นนะครับผมอย่าลืมอ่า add ไลน์ แอท เอ็น แปด Poker นะครับแล้วกรอกโค้ดนะครับผม Good Boy คุณจะได้ชีตเรียนนะครับผมฟรีๆเลยนะครับเพื่อเอาไปพัฒนา
อืม ฟรี ใช่
skill ตัวเองให้เก่งขึ้นเนาะอ่าโอ
ครับแล้ว
อ่า
เค
ก็ฝากรายการพวกเราไว้ด้วยละกัน
ครับ
ครับผม
นะ
ผม
ชื่อรายการเฮ้ย
เฮ้ย
นายเองก็เก่งได
อ่
จ้านะครับอ่า
้ นะ
าโอเค
ก็ได้รับทั้งความรู้แล้วก็ความบันเทิงนะก็ติดตามกันได้
อ่า ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ
ผมอ่านะครับสำหรับวันนี้เราก็ทั้งสองคนขอขอบคุณเจริสด้วยนะครับที่เป็นแข
อ่าขอบคุณมาก
ครับครับ
กรับเชิญให้เราวันนี้นะครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและบ๊ายบา
ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
ยสวัสดีครับ
อ่าเอาเลยเจ๊เอาเลยเอาเลย
ขออนุญาตนะ
จ้า
เบาๆเบาๆ
เบาๆนะเจ๊
เออ
เบาๆเอาเอาปากกันแล้วกัน
เออเอาให้เฮียแบบหวานไปเลยอะ
เอาให้ให้กลับบ้านแล้วเมียจำไม่ได้อ่ะ
เอ
เออเอาเบาๆเบาๆ
อ เฮ้ยขอขอแก้ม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 อ่า
แก้มหน่อยแก้มหน่อย อ่าแก้มนิดนึงอ่า
เออเอาฝั่งเดียวไม่ได้ฝั่งเดียวไม่ได้ทั้งสองทั้งสองทางทั้งสองฝั่งเออหน้าผากดูว่างๆนะเจ๊
ฝั่งเดียวไม่ได้ต้องสองฝั่ง อืม ต้องว่างเหรอ
ยัง
หน้าผากยังว่างอยู่
ยัง
ก็
ยัง มือยังไม่อยู่ดิครับ
ต้องเขียนว่าอะไรฮะหน้าผาก
เออ เอส แปด เอส แปด
เอ็นแปด
อ
นะ
ื
เอ
อ่
ม
อโอเค
า โอเค
จ้าขอบคุณจ้า
<laughs>